พร้อมไปเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
เก่งที่สุดได้เวลาไปเรียนแล้ว คุณครูเขาลงมารับแล้วลูก ตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่พอเพียงจะต้องพูดก็คือพูดคำว่า เราไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวไหม พร้อมไปเรียนไหมคะ เราพร้อมไปเที่ยวไหม
แล้วก็พร้อมไปโรงเรียนยัง พร้อมแล้ว
ร้องหรือไม่ร้อง
ไม่ยอม
ตั้งใจเรียนปะ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นวันแรกที่พอเพียงได้ไปโรงเรียนนะครับ จากการที่ตัดสินใจเปลี่ยนจากการเรียนออนไลน์มาเป็นออนไซต์
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งธันวานะคะสองห้าหกสี่
อ่านะครับ อันนี้ก็พอเพียงวันนี้ไม่ต้องปลุกเลย ตื่นเอง ตื่นตั้งแต่ ก่อนหกโมง แล้วก็ก็เลยชวนอาบน้ำ อาบเสร็จก็ ชวนกินข้าว ทำเองหมดทุกอย่าง แล้วก็มาแปรงฟัน แล้วก็ไปลาอาม่า ไปลาอาโก อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ดูท่าทางน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะเพราะว่าดูลูกก็ดูค่อนข้างพร้อม
ใช่ ใช่
พอเพียงตื่นตั้งแต่ตีห้าสี่สิบทำไมวันนี้ตื่นเช้าอะลูก หืมตื่นเต้นเหรอ ไหนดูสิหันหน้ามาสิ <laughs>
เช้าวันแรกของการไปโรงเรียน
ดูสิว่าจะหมูจะจ่า อาบน้ำกับป้าไหมลูก
เอาแค่
อาป้า
เอาลูกโป่งมันด้วยเหรอ
มัวแต่หาว ไหนเล่าเถอะ กอดพี่เสือ <laughs> อ่ะเร็วลุกขึ้นเร็ว <laughs> เอา แล้วก็ละเลงบนขนมหมูมีตา มีปาก อ่ะกินหมูเร็วปฏิบัติ เอออย่างนั้นแหละมันยังไม่ซึมมันจะกินแล้วอร่อย
ว่ากินลูกหวีเข้าไปเหรอ
<laughs> ป้ากินนกหวีดเข้าไปในปากลูก
หาแบบอาโกเลย อาแบบอาโกเอาอุ้มเจ๊อะ
เจ๊ไปเรียนแล้ว
ว่าไงลูกโอ้โห
สวัสดีอาม่าก่อนเลย มาสวัสดีจ้ะ
ว่าไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีอาม่ายัง
ว่าไงลูก ดิหนูจะไปโรงเรียนแล้วเหรอคะ อุ้ยตายดีใจจังเลย หลานอาม่าไปโรงเรียนแล้วเรียน
โตแล้วโตแล
โตแล้้วไปโรงเรียนได้แล้ว
ว
ดีมากเลยลูก
สวัสดีค่ะ
ข้าวของเยอะมากเรียนวันแรก
เอาเลย
พร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
ฉันตื่นเต้นเพราะว่ามันชอบสระใหญ่
อ๋อ ตื่นเต้นพอจะได้ไปว่ายน้ำนะคะโชคดีมากเลย
อ๋อ
เพราะว่าพอเพียงเปิดเทอมวันแรกก็มีเรียนว่ายน้ำไว้เลยบอกว่าลูกจะได้ไปเล่นน้ำที่โรงเรียนก็เลยอยากไปมาก
อืม ก็วันนี้ก็ไปออกก่อนเวลานิดหน่อยอันนี้ประมาณเจ็ดโมงยี่สิบ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองดูว่ารถจะติดขนาดไหนเนาะ
ไปเลย
ไปเลย เป็นอะไรที่รถติด รถเยอะ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมลูก
ถึงแล้วอนุบาลเด่นล่า
เย้ นี่ไง มีคนมาเล่น
กระเป๋านักเรียนสะพายเองเลยลูก เด็กดี มา I love you นะคะ
ไหนเร็ว ตั้งใจเรียนทำไงสู้ไหม ไหนชูนิ้วด้วย แล้วหนึ่งเย่ เย่ ชอบเหรอเหมือนที่บ้านแล้วกระโดดถึงไหม <laughs> จะรอดไหม
ไปคุณครูมาแล้วพอเพียงไป
พร้อมไปเรียนหรือยัง
เอาแล้ว
พร้อมแล้วอุปกรณ์ของพอเพียงที่มันมีเยอะขนาดไหน
น้องเสือ นี่ใบที่หนึ่งใบที่สอง
ไปที่สอง
และและ
ไปที่สาม
ใบที่ เป็นเด็กดีนะตั้งใจเรียนแล้วเล่นกับเพื่อนให้สนุกเลยนะ
สวัสดีค่ะ มาแล้ว เดี๋ยววันนี้ป้ามามา ส่งแล้วเดี๋ยวรอรับ โอเค ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี ไป ไหม
เราเพียงจำครูได้ไหมดูสิ ครูมาหรือยัง
เจอคุณครูต้องสวัสดีคุณครูด้วยโอเคไหม
ตื่นเต้นนะลูกมาวันแรก ไอ้ค่ะไปกับครูเอ็มนะ เดี๋ยวเดินทางไปติดตาม เอาครูเอ็มช่วยถือกระติกน้ำเร็วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูซิว่าวันนี้มีอะไร
มีอะไรให้เล่นบ้าง
โอ้ พอเพียงยังไม่เคยเห็นแน่ๆเลยไปกับครูเอ็มนะ
อะแล้ว เดี๋ยวป้ารอตรงนี้นะลูกนะ
โอ้ยเก่งจังเลย โอ้ไม่หันกลับมามองด้วยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว สองสาม
เรียบร้อยแล้วค่ะ การมาส่งลูกไปไปโรงเรียนในวันแรกนะคะ เป็นไงบ้างคะ ประทับใจไหม
ก็ ก็น่าจะไม่มีอะไร
ใช่ ก็เป็นวันที่ เอ่อเกินความคาดหมายของเราเนาะ เราคิดว่าการไปโรงเรียน เอ๊ะ เราจะร้อง ลูกเราจะร้องหรือเปล่า เพราะตอนเด็กๆเราร้องกันทั้งคู่เลยเนาะ
เออจำได้
<laughs> จำได้ว่าเราร้องไห้กันทั้งคู่เลย
<coughs>
แต่ว่าพอเพียงเขาเก่งมาก เขาเดินไปโดยที่ ไม่หันหลังกลับมามองพ่อกับแม่เลย จับมือกับครูไปเรียบร้อย เดินเข้าโรงเรียน อืม
ก็วันนี้มาส่งก่อนเวลาสักเล็กน้อย แล้วก็กะว่าให้เขาค่อยๆซึมซับ แล้วก็เตรียมตัวส่งไม้ต่อไปหาคุณครูปุ๊บเนี่ย บางทีเด็กอาจจะยังรู้สึกแบบโหทำใจไม่ได้อะอยากอยากรู้สึกยังอยู่ อยากอยู่กับพ่อแม่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจำความรู้สึกของตัวเองได้ตอนที่ไปเรียนหม่าม้าไปส่งที่โรงเรียนครั้งแรกตรงที่หน้าโรงเรียนสมิติโชติอะ
ถึงปุ๊บปล่อยปั๊บ
ถึงปุ๊บถึงปุ๊บเขาก็จูงมือเราส่งแล้วก็ผ่านเข้าไปปุ๊บเราก็เหมือนกับเดินข้ามรั้วเขาจะมีบันไดเข้าไปปุ๊บเหมือนเข้าไปในคอกเลย เรากับแม่เราก็คือขาดออกจากกันปุ๊บแล้วเราก็ยืนเกาะกงแล้ว เราก็แบบน้ำตาซึมมันก็เราก็หันไปมองคนอื่นแล้วก็เออไม่มีใครร้องอ่ะเราก็อายไงก็เลยหยุดไปเองแต่ก็จะรู้สึกแบบ อะไรที่มันสะเทือนใจตรงนั้นน่ะมันก็จะจำได้ตอนนั้นก็สี่ขวบ ซึ่งตอนนี้พอเพียงก็ประมาณเกือบจะสามขวบเก้าเดือนแล้วคือคิดว่าโมเมนต์เนี้ยเขาน่าจะจำได้ยันโต
อืม
ก็เลยแบบถ่ายบันทึกเอาไว้ซะหน่อยดีกว่าว่า เอ้ยหนูจำวันที่หนูป้าป้าหม่าม้า
ไปโรงเรียนวันแรก
อ่าพาไปโรงเรียนวันแรกได้ไหมอะไรเงี้ย
จริงๆก็เลี้ยงดูให้ความรักเขาดูแลกันเต็มที่แล้ว พอเพียงเขาก็ก็คงอยู่บ้านกันจนอิ่มแล้วค่ะ กินเต็มที่แล้วอ่ะ
อืม
พอเขาไปโรงเรียนปุ๊บก็คือเหมือนกับมันก็เปิดโลกเขาอีกอีกแบบ
ใช่ถือว่า อืมเขาพร้อมจะเรียนรู้แล้ว
เขาพร้อมแล้วชีวิตเขาก็จะเปลี่ยนไปจากวันนี้เนาะโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วลูกเขา
อ่าใช่ อ่าใช่
เนาะก้าวนี้ก็เป็นก้าว
ไหนพูดอีกทีนิดเดียว
แรกที่สำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่มากในชีวิตเขา
อืม
เนาะ
อ่า ก็อวยพรให้ให้ลูกหน่อยนะ
อ่า ก็ เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พอเพียงจ๋า ไปโรงเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีนะลูกนะ เป็นที่รักของเพื่อนๆ เป็นที่รักของคุณครู แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ นะหม่าม้าจะเป็นกำลังใจให้พอเพียงเสมอในทุกก้าวของชีวิตของพอเพียงเลย แล้วก็กลับมาบ้านตั้งใจทำการบ้านไม่ต้องทะเลาะกับหม่าม้าแล้วนะลูกนะ
อืม
เย่สู้ๆลูก
ก็เหมือนกันนะลูก ป๊าก็ไม่ได้เป็นแบบคนเรียนดีเรียนเด่นเรียนเก่งอะไรเงี้ย การเป็นคนดีเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นที่อบรมสั่งสอนก็จะเน้นว่าให้ให้หนูเป็นคนดีมีศีลห้าครบ อ่าแล้วก็เป็นคนดีของสังคม ส่วนเรื่องเก่งไม่เก่งเนี่ย คิดว่าถ้าเกิดหนูหาจุดที่หนูถนัดได้ในวัยที่หนูโตขึ้นน่ะ พอไปถูกทางอ่ะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีเองลูก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอแค่เราเราเรียนอ่านออกเขียนได้ภาษาได้ แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เป็นที่รักของคนอื่นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ส่วนเรื่องการเรียนอ่ะก็เอาพอผ่านก็พอลูกจะได้ไม่เครียดมากเออนะ พอเรามันต้องดูว่ามันถนัดอะไรนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้เอาไว้ให้หนูดูตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้วก็เก็บไปดูตอนโตนะลูก นะแล้วก็ ตอนนี้ก็หม่าม้าเขาก็มีท้อง ในท้องมีน้องอีกหนึ่งคน
เย
นะตอน้ นี้เนี่ยก็
เป็นเจเจแล้วนะลูก
เป็นเจเจแล้วหนูเท่ากับว่าวันนี้หนูเป็น
พี่สาว
พี่สาวแล้วนะเพราะฉะนั้นหนูก็ต้อง โตขึ้นอีก step ละแล้วก็อีกหน่อยก็ต้องช่วยดูแลน้องได้ด้วย
เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องนะลูกนะ
นะ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นก็ อี พี นี้ก็บ๊ายบาย
ไปแล
ไปแล้วนะค้รับ
ว
하루 종일 연락했는데 일이 없어지지 않은 상태. 이제서야 봤대. 일이 너무 많대. 믿으면 안 돼.
สวัสดีค่ะกอดทีแล้วคนเก่งเลยเป็นยังไงเรียนมาแรกเป็นยังไงบ้าง
สนุกไหม
เป็นยังไงบ้าง
ฉันบอกว่าเขาจะกลับบ้านแล้ว
หรอ
ดีใจไหม เพราะอะไรนะ
เขาบอกว่าเขาขึ้นมาแล้วเขาร้องไห้บอกว่าเขาจะกลับบ้านแล้ว
<laughs> สนุกไหมอะคะลูก
สนุกไหม เดี๋ยวไปเล่าไปคุยกันป่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกัน ปุ๊บร้องไห้ไหมหรือไม่ร้องไห้เลย
เออร้องไห้ไหมสรุปลองเล่าให้ป้าฟังเร็ว
บอกว่าไง
ร้องไห้ที่ห้อง
หรอแล้วพูดว่าไงนอกจากร้องไห้บอกคุณครูว่าอะไรคะ
จะจะกลับบ้าน
แล้วคุณครูบอกว่าไงอ่ะ
คุณครูบอกว่า คุณครูบอกว่าเขาบอกจะกินข้าว
เราเดี๋ยวกินข้าวก่อนใช่ไหมคะ
มีเพื่อนไหม
มี
เจอคุณเปาไหมคะ
เกยค่ะ
โอ
คุณเปามาไหม้คะวันนี้
คุณประมาณ
แล้วคุณเปาร้องไห้ไหมคะ ไม่ร้องไห้เลย
ไม่ร้องมีมีใครร้องไห้บ้างไหมคะลูก
วันนี้มีใครร้องไห้บ้าง
มี มีเพื่อนเพื่อนตกตกเก้าอี้
<laughs> มีเพื่อนตกเก้าอี้เหรอแล้วหนูทำยังไงอ่ะ ช่วยเพื่อนเขาไหมคะ หรือว่าหัวเราะ
หรือว่าอยู่เฉยๆ
<laughs> แอ่งรู้เลยอ่ะแอบหัวเราะในใจกิ๊ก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 แน่เลย
พาไปเล่นสไลเดอร์ไหมคะคุณครูพาไปเล่นไหม ไม่ได้พาไปเล่นเลยเหรอ น่าสงสารอดเล่นสไลเดอร์
ได้นอนไหมลูก
ได้ค่ะ
แล้วพอเพียงหลับไหมคะ
แต่ว่าคือคือนอนแล้วร้องไห้
อ๋อเพียงนอนแล้วร้องไห้แล้วเพียงได้เอาพี่เสือมาก่อนไหม อืมร้องไห้เบาๆใช่ไหม
ร้องไห้สิอิกจะอึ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 ก
ได้นอนหลับไหมอ่ะ
มัวจะร้องไห้
มัวแต่ร้องไห้เราสรุปหลับไหมอ่ะ
ไม่หลับ
ไม่ได้หลับเลยโห แล้วง่วงนอนไหมอ่ะ
ไม่หลับ
ไม่ไม่หลับเลยไม่ง่วงเลยแล้วเพื่อนๆทำอะไรกัน
แต่ว่าง่วงไปหมด
เหรอแล้วเพื่อนๆทำอะไรกัน
นอน
เพราะพอเพียงร้องไห้เสียงดังไหม สะอื้น
หรือร้องเบา
ลองดู
ๆหรอแล้วคุณครูอุ้มไหม ไม่อุ้ม ทำได้ทุกอย่างเลยนะ ขอให้มีความสุขกับการไปโรงเรียนในทุกๆวันนะลูกนะ ไปเล่นกับเพื่อนให้สนุกเลยเพียงทำได้อยู่แล้วนะ ครูมาแล้วพ่อเพียง
คุณครูเขาลงมารับแล้วลูก วัยรุ่น ทำอะไร อะไรนะลูก
ไม่ชอบไปโรงเรียน
เราชอบไปเที่ยวไหม
ชอบ
<laughs>
สนุก
ไม่สนุกแล้วตอนไปเที่ยวอ่ะ
สนุก
สนุก <laughs> ก็คิดซะว่าตอนไปเรียนก็ไปเที่ยวสิลูกไปหาเพื่อนๆพูดดังๆดิ
หนูไม่ชอบไปโรงเรียนอ่ะ
อ๋อเหรอเอาไปไปหามากัน
อาม่า
ไปไหนลูก
หนูไม่ชอบไปโรงเรียน
เดี๋ยวป้าก็ไม่ชอบไปทำงานลูก อาม่าเขาก็ไม่ชอบไป ไปไปที่ร้านลูก
รับ รักพอเพียงนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ไปเรียนกับคุณให้สนุก
ครับ สวัสดีครับ อะไรคุณครูมารับแล้วลูก ไปลูกไป
เพื่อนๆเขาเอารถส่ง เอาอุ้มพี่เสือไปไปกับ
เดี๋ยวเจอกันนะลูก
เจอกันนะคะ
ทรงดีไหมวันเนี้ย วันนี้ได้ไหมเนี่ย เออ ก็พอไหวนะ
อืม ยังไม่มาแล้วอ่ะ
อ้าวทำไมอะลูก
แล้วหนูมีเพื่อนหรือยัง หนูคุยกับเพื่อนได้บ้างหรือยัง
เพื่อนเยอะไหมกี่คนในห้องอ่ะ
เยอะ
ผู้ชายหล่อๆมีไหม หรือว่า
ไม่แต่คุณเปาหล่อกว่า
โอ้ คุณเปาหล่อกว่าหล่อกว่าป้าปะ <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องมาอายเลย ไม่ต้องมาการ์ดกรีดการ์ด <laughs> แล้ว
แล้วคุณเปาหล่อมาก
คุณเปาหล่อมากเลยเหรอ เพลงก็สวยเนี่ย โอ้ ลูกป้าสวย
ป้า
ป้าก็หล่อหมาม่าเขาก็สวย วันแรกก็แผงฤทธิ์ซะแล้ว <laughs> แผงฤทธิ์ซะแล้ว ไปไปกินไอติมไหม
ทะเล
เอาอีกละไปทะเลเพิ่งเล่นน้ำมา เดี๋ยวไม่สบาย ได้เวลาไปเรียนแล้ว
ไม่ไม่
ไม่อะไรอะไร
เรียน อยากไปเที่ยว
เอาแล้วไม่อยากอะไร
เพราะหนูไม่ชอบไปโรงเรียนอ่ะ
เข้าใจค่ะ
ไปแล้ว <laughs> วันนี้ทำไมไปยากไปเย็นวะ ถูก เท่ากันยัง สวยยัง แล้วตอนนี้ถุงเท้าเท่ากันยัง ไป
ลูกใครอ่ะ
ดู
ซานตาคลอส
ซานตาคลอส เย้
สรุปไปเรียนนี่คิดถึงป๊าป๊าหมาม้าหรือคิดถึงบ้าน คิดถึงบ้าน โอเค คิดถึงบ้าน กอดบ้านไปลูก คิดถึงบ้าน จูบด้วยไหม ไปเรียน ไม่คิดถึงพ่อแม่ กลับมาบอกคิดถึงบ้าน สรุปคิดถึงบ้านหรือคิดถึงพ่อแม่ คิดถึงบ้าน <laughs>